ตอนนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบก่อนจะไปรีวิวบ้านเราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนจ้างั้นก็ทำตามแอดมินเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันโอเคกดตรงนี้นะครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID ได้เลยนะจ๊ะ ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนสามารถเอาไปเดินได้แอดมินกดโอเคแล้วนะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดอีกทีครับผม กดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงครับโอเค เรียบร้อยแล้วเราก็กดออกได้เลยครับวันนี้แอดมินจะเดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะครับทุกคนก่อนจะไปเราต้องขึ้นให้สูงๆก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คอยบินไปครับโอเค อีกนิดนึงนะครับทุกคนเราต้องไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวก็ถึงเหมือนกันครับ ไปเลยไปกันเลยไปกันเลยโอเคงั้นก็ไปกันเลย ไปแล้วครับทุกคนโอ้โห บ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมากนะ แต่เราต้องบินไปถ้าเราเดินไปนะจะไม่ถึงเนาะว้าวถึงแล้วทุกคนนั่นไงเห็นไหมเห็นบ้านสีม่วงนั้นหรือเปล่า ว้าวน่ารักแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยโอ้โห บ้านอะไรสีม่วงน่ารักมากๆเลยว้าว ถึงแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยแอดมินเห็นแบบข้างนอกก็น่าอยู่จริงๆไม่น่าเชื่อว่าบ้านของเราอะ น่ารักแล้วก็น่าอยู่ขนาดนี้นี่ไงเป็นชื่อเจ้าของบ้านของเขาอะเห็นไหมชื่ออะไรก็ไม่รู้แอดมินก็อ่านไม่ออกเพราะว่าแอดมินก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะโอเค น่าจะเป็นบ้านดาราหรือว่านักร้องอะไรสักอย่างนี่แหละโอเคเดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนนะครับทุกคนว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูข้างในบ้านกันดีเลยโอเคไปดูกัน ข้างในดีกว่าว้าวเข้ามาข้างในก็มีจักรยานเล็กๆจอดอยู่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูข้างในกันดีกว่าว้าวเข้ามาข้างในก็เจอโต๊ะรับแขกของเราสามารถนั่งได้ครับทุกคนเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะรับแขกของเรานะครับทุกคนเห็นไหมนั่งพักหรือว่านั่งดูทีวีก็ได้นะครับโอเคส่วนโต๊ะรับแขกของเราก็มีตู้เก็บของเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีทีวีด้วยครับทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นชั้นวางรองเท้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูชั้นสองกันจ้า แต่ว่าเรายังไม่ดูชั้นสองนะครับเราขอรีวิวชั้นล่างให้เรียบร้อยละเอียดก่อนนะครับทุกคนว้าวตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวของเรานะครับทุกคนมีตู้เก็บของแล้วก็มีที่ทำกับข้าวด้วยนะครับเราทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาล้างจานล้างกระทะต่อนะครับทุกคนที่ทำกับข้าวของเราก็มีประมาณ2ที่เนาะโอเคตรงนี้น่าจะเป็นตู้เย็นของเราโอ้โหตู้เย็นของเขาสวยงามที่สุดเลย ตรงนี้น่าจะเป็นตกเขาเรียกว่าตกอะไรอะตกนั่งทานข้าวนะครับสามารถนั่งทานข้าวได้โอ้โห นั่งทานข้าวไปด้วยแล้วก็ดูทีวีไปด้วยตรงนี้ก็สามารถดูทีวีได้เหมือนกันนะครับทุกคนถ้าไม่ดูทีวีตรงนี้ก็นั่งทำงานได้เหมือนกันโอ้โหน่ารักบ้านหลังนี้น่าอยู่สุดๆเลยแอดมินเห็นแล้วชอบอันนี้เป็นอะไรอ๋อเป็นห้องน้ำของเรานะครับทุกคนมีที่ระบายทุกข์แล้วก็มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีอะไรอ่ะโอ้โหเครื่องซักผ้าของเขาดูน่ารักมากๆเลยดูสีน่ารักน่าอยู่สุดๆเลยอันนี้เป็นห้องอะไรมันดูนิดนึงก่อน ว้าวทุกคนเป็นห้องนอนนะครับทุกคนสามารถนอนได้โอ้โหเตียงนิ่มดูสบายมากๆเลยส่วนในห้องนอนก็มีเตียงแล้วก็มีโต๊ะแป้งแล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยนะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยน่ารักมากๆเลยโอเคห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกไปรีวิวข้างนอกดีกว่าจ้า ไหนเราไปรีวิวตรงไหนอ๋อนี่เราก็รีวิวเรียบร้อยแล้วเนาะชั้นล่างก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคน ไปดูชั้นสองกันดีกว่างั้นก็ตามแอดมินมาเลยว้าวถึงแล้วชั้นสองของเราเข้ามาจึงก็เจอโต๊ะรับแขกของเราด้วยนะครับทุกคนสามารถนั่งได้เห็นไหมโต๊ะรับแขกของเราน่ารักแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยอันนี้เป็นห้องอะไรแอดมินดูนิดนึงก่อน ว้าวเป็นห้องนอนนะครับทุกคนสามารถนอนได้เห็นไหมโอ้โหน่ารักมากๆเลยเป็นสีชมพูเมื่อไหร่เนาะแอดมินจะมีแบบห้องแบบนิวยูส่วนตัวเนาะน่ารักมากๆเลยโอเคมีที่นั่งเล่นแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับทุกคนแอดมินขอไปดูระเบียงข้างนอกบ้านของเราก่อน ว้าวระเบียงข้างนอกบ้านของเราก็มีแบบเก้าอี้เล็กๆสามารถนั่งพักนั่งจิบกาแฟหรือว่านั่งชมวิวก็ได้นะครับทุกคนโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินก็เข้าไปข้างในดีกว่า โอเคทุกคนห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเตียงแล้วก็มีแอร์โอเคน่ารักมากๆเลยเราก็ไปรีวิวห้องต่อไปดีกว่าจ้าโอ้โหทีวีของเขาจอใหญ่มากเลยครับทุกคนเดี๋ยวแอดมินยังไม่ได้ดูเลยดูดิ จอใหญ่มากเลยตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่นั่งดูทีวีนะครับสามารถนั่งดูทีวีได้เห็นไหมโอเคพอแล้วถ้าไม่นั่งดูทีวีเราก็มานั่งทำงานก็ได้เนาะครับเพราะว่ามีโต๊ะทำงานด้วย น่ารักโอเคแอดมินห้องนี้ยังไม่ได้รีวิวแน่นอนนี่ไงห้องนี้ถ้าเรายังไม่ได้รีวิวห้องอะไร ว้าวทุกคนเป็นห้องนอนนะครับส่วนห้องนอนนี้ก็มีแบบโอ้โหที่นอนของเขานิ่มมากเลยแอดมินเขานอนก่อนนะครับ ล้อเล่นครับทุกคนโอเคส่วนห้องนอนของเขาก็เนาะ โอเคมีโต๊ะทำงานแล้วก็มีชั้นวางหนังสือด้วยแล้วก็มีโต๊ะแปรงด้วยแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับทุกคนส่วนห้องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะก็ดูเอาเองเนาะดูตามที่เราเห็นนะถ้าแอดมินตรงไหนที่ไม่ได้รีวิวก็ขออภัยให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวแอดมินก็พาทุกคนมาดูระเบียงข้างนอกก่อนโอ้โหระเบียงข้างนอกบ้านของเราก็ดูน่ารักมากๆเหมือนกันสามารถออกมาชมวิวหรือว่าออกมาดูฟุตบอลก็ได้เนาะแบบว่า โอเคตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันครับทุกคนนั่งจิบกาแฟ เบาๆโอเคพอแล้วโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ตรงนี้มันเข้าไม่ได้เราต้องกระโดดนะครับทุกคนเพราะว่ามันเนาะ โอเคทุกคนห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้เดี๋ยวแอดมินก็พาทุกคนออกไปข้างนอกดีกว่าโอเคทุกคนเนาะชั้น2ของเราก็มีประมาณนี้นะครับมีห้องนอนแล้วก็มีโต๊ะรับแขกของเราก็มีแบบที่นั่งดูทีวีแล้วก็โต๊ะทำงานเนาะโอเคแอดมินลงไปข้างล่างดีกว่าเราไปรีวิวชั้นล่างต่อดีกว่าเพื่อแบบตรงไหนที่เรายังไม่ได้รีวิวส่วนชั้นล่างของเราก็มีโต๊ะรับแขกแล้วก็มีห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องนอนด้วยนะครับทุกคนน่าอยู่แล้วก็น่ารักมากๆเลยแอดมินเห็นแล้วชอบมากๆโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกไปดูที่อื่น ดีกว่า แอดมินขอดูแบบรอบๆบ้านของเราก่อนว่ารอบๆบ้านของเรามีอะไร โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับทุกคนว่างเปล่าน้องๆบ้านของเรานะจะเป็นแบบจัดอะไรทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะมันจะแบบสวยงามที่สุดเลยแอดมินคิดว่านะ ว้าวทุกคนนี่ไงมี บันไดขึ้นไปชั้น2ด้วยแอดมินเข้าไปดูนี่ก่อนเป็นห้องอะไรเอ่ย ว้าวเป็นห้องอะไรอ่ะโอ้ทุกคนน่าจะเป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับทุกคนสามารถนั่งเล่นเพลงหรือว่าสอนดนตรีได้ดูดิหรือว่าสามารถนั่งพักแอร์สบายๆได้อู้แต่แล้วมีคนวิ่งด้วยครับทุกคนนั่นไง น่ารักแล้วก็น่าอยู่สุดๆเลยแอดมินเขานั่งเล่นเพลงสักเพลงสองเพลงให้ทุกคนฟังก่อนนะครับทุกคน โอเคนั่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องนั่งหรอกโอเคทุกคนห้องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกไปรีวิวข้างนอกดีกว่าครับ งั้นก็ตามแอดมินมาเลยเราไปดูที่ไปรีวิวที่อื่นกันต่อ แอดมินคิดว่ามีห้องอีกทีอ๋อไม่ใช่ห้องนะครับทุกคน โอเคพอแล้วเราก็ออกไปข้างนอกก่อน โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ